สวัสดีค่ะทุกคนกัน Life in Denmark นะคะ วันนี้นะคะพี่กันจะมาเม้าท์มอยนะคะ พอดีว่าวันนี้พี่กันไปงานนะคะ งานเลี้ยงนะคะ ของครอบครัวสามีนะคะ เดี๋ยวพี่กันให้ดูคลิปก่อนนะ แล้วก็ จะมาเล่าตอนท้ายให้ฟังนะคะ โคอันนี้ อพาร์ตเมนต์พ่อสามีนะคะ ให้ดูได้แค่นี้นะคะทุกคน ดูมากไม่ได้
Fandme koldt ude, hva'?
อันนั้นมองออกไปจะเป็นทะเลสาบนะคะ
Koldt ude.
อันนี้จะเป็นแม่บ้านของ
Det er helt vildt.
พ่อสามีนะ คะ
Det er helt vildt.
ห้องเขาอยู่ข้างๆค่ะ เขาจะมาช่วยทำงานทำความสะอาดนะคะ
Så må ikke lige vinge.
อันนั้นพ่อสามีค่ะ
Det gør jeg heller ikke.
อายุก็อ่าแปดสิบสามแล้วค่ะ นะคะแค่นี้นะคะ งานเลี้ยงของวันนี้นะคะ น่าจะเลี้ยงเป็น
Det var derfor, vi kommer i
ฉลองคริสต์มาสล่วงหน้านะคะทุกคน
Må være til hjemmefra.
<laughs> Ja, den kommer lige fordi jeg skulle lige have mere kaffe inden jeg sætter mig.
มีช็อกโกแลตให้ด้วยนะคะทุกคน อาหารเขาจะเวียนกันกินนะ มาทีละอย่างทีละอย่างนะ ส่วนใหญ่ก็เป็นขนมปังค่ะ เดี๋ยวลองอะไรดี อันนี้แล้วกันนะ white chocolate ดูคลิปแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะผู้ชม อันนี้พี่กันก็จะมาเมาท์มอยนิดนึงนะคะ ในเชิงบวกนะ ไม่ไม่ไม่ลบนะคะ ก็ เมื่อวานนะคะ ได้ไปงานเลี้ยง อันนี้คือเป็นงานเลี้ยงรวมครอบครัวนะคะ ก็คือจะมีลูกทั้งสี่คนของพ่อนะคะมาทุกคนนะคะ สามีพี่กันจะเป็นลูกชายคนโต แล้วก็มีลูกชาย คนรอง ลูกชายคนที่สาม แล้วก็ลูกสาวคนที่สี่นะคะ จะมีพี่น้องสี่คนนะคะ ก็ พ่อก็อยากจะแบบว่า <coughs> ให้ไปฉลองคริสต์มาสล่วงหน้านะคะ เพราะว่าถ้าคริสต์มาสนี่ครอบครัวใครก็ครอบครัวมันนะคะ เขาก็จะอยู่ครอบครัวของเขาอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่ได้ไป หาพ่ออะไรอย่างเงี้ย นอกจากว่าเออพ่ออยากจะมาร่วมก็มาอย่างเงี้ยค่ะ แต่พ่อก็เลยอยากจะให้ลูกๆทุกคนนะ ลูกหลานเงี้ยไปที่บ้าน ก็เลยชวนก็เลยไปกันนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็อ๋อของเขานะ พูดเรื่องอาหารก่อนนะคะ ของเขานี่จะแบบว่า ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ ทุกคนก็จะมีแค่อาหารนะคะ แล้วก็ อาหารขนมปัง แล้วก็ จะมีคุกกี้สองจาน แล้วก็จะมีช็อกโกแลต แล้วก็จะมีแบบว่าขนมแบบว่าเหมือนลูกอมอ่ะ เหมือนขนมหวานอ่ะ เขาอาหารเขาแต่ละอย่างเขาจะเวียนนะคะ เหมือนส่งต่อส่งต่อนะ เราอยากได้ขนมปังสองลูก เราก็ใส่จานเราไว้สองลูกเนี้ยค่ะ เขาก็จะวนเนี้ย พอพอหมดอันนี้ปุ๊บเขาก็จะเริ่มอันใหม่นะคะ มีแค่นี้แหละค่ะ อาหารไม่ได้มีเยอะเต็มโต๊ะเหมือนบ้านเรานะคะ ลมแรงนะคะทุกคน แล้วก็ก็ลมก็จะพัดขาตั้งกล้องพี่กันส่ายไปส่ายมาเนี่ย <coughs> เมื่อกี้หนีเข้าไปคุยข้างในนะคะ แต่พอดีมีเสียงคนไงก็เลยต้องออกมาข้างนอกอีกนะคะ เอ่อ <coughs> เล่าเรื่องอาหารไปแล้วเนาะ อันนี้นะคะมาเล่าเรื่องเอ่อความสัมพันธ์ภายในครอบครัวนะทุกคน บรรยากาศมาคุมากนะคะ เพราะว่า เอ่อลูกชายคนรอง ลูกสาวคนเล็ก เขาก็จะไม่คุยนะคะ ไม่คุยกับพี่ชายคนโตนะคะ แล้วก็ไม่คุยกับพี่ชายคนที่สามนะคะ สามีพี่กันกับลูกชายคนที่สามเนี่ย ยังคบกันอยู่นะคะ แต่ว่าสองคนนั้นก็คือ เขาจะไม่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 คุยกันนะคะ ไม่รู้ว่าเขาปิดใจเรื่องอะไรกันนะคะ แล้วก็ในงานนะเวลากินอาหารนะก็ไม่พูดไม่คุยกันทุกคนแล้วก็นั่งเงียบอ่ะ มันแบบเป็นอะไรที่มาคุมากอ่ะ มันไม่เหมือนบ้านเราเนาะบอกโอ้โหเจอกันนี่นะนกกระจอกแตกรังนะคะ ทุกคนคุยแบบไม่หยุดนะ อันนี้เขาแบบเงียบมากต่างคนต่างกินอาหารมองหน้ากันแล้วมันเงียบจนแบบแทบจะได้ยินเสียงหัวใจเต้น แทบจะได้ยินเสียง หายใจเลยทุกคน พี่กันรู้สึกว่าโอ้โหอึดอัดมากเลยอ่ะเออแต่ดีนะที่มีเด็กน้อยๆอ่ะประมาณไม่ถึงไม่ถึงขวบนะคะ อพอดี ลูกชายของ ลูกสาว แฟนอ่ะเขามีลูกสาวไงเขาก็เลยพามาด้วยเพราะว่าดีว่าแม่เด็กอ่ะเขาป่วยไง พ่อก็เลยต้องพามาด้วยนะเออก็นั่นแหละก็ได้สีสันนะคะ ทุกคนก็จะมองไปแต่ที่เด็กนะคะ เด็กทำอะไรเด็กซนยังไงก็ก็จะแบบพากันดูพากันอะไรเนี้ยแต่ไม่ได้มีการพูดคุยพี่กันก็เลยรู้สึกอึดอัดนะคะ เนี่ยเนาะสังคมชีวิตของ คนต่างประเทศนะคะเขาจะเป็นแบบนี้นะเขาจะไม่ค่อยมีความผูกพันกันไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่าพี่น้องนะคะทุกคนสามีพี่กันเขาก็เลยรู้สึกว่าชอบเมืองไทยชอบครอบครัวของพี่กันนะคะแล้วก็ชอบเพื่อนของพี่กันมากๆเขาพูดตลอดนะคะว่าทุกคนที่ประเทศไทยต้อนรับเขานะคะเนี่ยพี่กันก็เลยมาทำคลิปตรงนี้ให้ให้ให้ชมนะคะก็เลยอยากจะเออเมาส์มอยนิดนึงนะจะเมาส์มอยเยอะก็ไม่ได้นะ <laughs> ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอนะคะชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่กันขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมขอบคุณมากๆค่ะ